ช่วง Dream for Speed by สิงห์สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ฟอร์มูล่าวันคือเวทีมอเตอร์สปอร์ตระดับสูงสุดของโลก ที่เป็นความฝันของนักขับทุกคน อย่างไรก็ดีกว่าที่นักขับจะก้าวไปถึงในระดับโลก รถคาร์ทหรือที่บ้านเราคุ้นชื่อว่ารถโกคาร์ทคือบันไดขั้นแรกที่จะสร้างนักขับไปสู่ความฝันของพวกเขา ธรรมชาติและ basic ของการขับรถสูตร หรือรถล้อเปิด ล้วนเริ่มจากรถคาร์ทแทบทั้งสิ้น ในสนามคาร์ทจะสอนให้รู้ racing line การแซง และการทำความเร็ว ที่ถอดแบบมาจาก circuit ในสนามใหญ่ ซึ่งสิงห์คอร์ปอเรชั่นคือหนึ่งในองค์กรที่เล็งเห็นความสำคัญ ในการปูพื้นฐานกีฬาความเร็วให้กับเยาวชน โครงการสิงห์คาร์ทคัพ 2021 by Kimi Raikkonen คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับเยาวชนของไทย ที่มีใจรักกีฬาความเร็ว และมีความฝันในการก้าวไปสู่track ความเร็วระดับโลก หากไล่เลียงรายชื่อนักขับ F1 ตั้งแต่ยุคอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ทุกคนล้วนขับรถคาร์ทตั้งแต่อายุไม่ถึง 10 ขวบ และสามารถต่อยอดเข้าสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ ฉะนั้นนี่คือโครงการเพื่ออนาคตของมอเตอร์สปอร์ตไทยอย่างแท้จริง คิมมี่ ไรคเนนอดีตแชมป์โลก F1 ชาวฟินแลนด์ ซึ่งเป็นแชมป์โลก F1 คนสุดท้ายของทีมเฟอร์รารี่ ถือเป็นนักขับที่สร้างแรงบันดาลใจ ผ่านโครงการของสิงห์มาตั้งแต่ปี 2016 นอกจากนี้ยังมีนักขับระดับ international อย่างคาร์โลแวนแดม รวมด้วยนักแข่งหัวใจสิงห์แชมป์ประเทศไทย อย่างตินศรีไตร และกันตศักดิ์กูสิริ มาร่วมให้ความรู้แก่เยาวชนอีกด้วย นับเป็นเส้นทางสู่ความฝันที่มีโอกาสเป็นจริง ขณะที่นักขับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ นอกจากจะได้ร่วมสัมผัสนักแข่งระดับโลกแล้ว ยังมีโอกาสได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆ จากรุ่นพี่เพื่อต่อยอด ไปสู่การแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นต่อไป